เอาล้วครับวันนี้เราก็เราจะคุยกับไออาร์เพื่อนของเราครับเพื่อนกำลังจะสัมภาษณ์รักกับผู้หญิงที่เขาชอบนะฮะเอาละครับเราไปดูกันอาร์ดีกว่าครับอาร์เป็นไงเป็นไงบ้างวะนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรยังไงยังไงโอ้มึงทำเยอะขนาดนี้เลยวะเนี่ยมึงจิตกันไปได้นอนเดือนนี้แม่งทำขนาดนี้เลยเหรอวะไอเที่ให้พวกกูไปเตรียมเมื่อกี้ไม่พอใช่ไหมเนี่ยโอ้จะตื่นเต้นไปไหนได้อยู่แล้วมึงต้องมีตอบแทนหน่อยป่าวะเออเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋เลี้ยงเลี้ยงอะไรเตรียมเลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไรเออหนาเลี้ยงหนา พูดขนาดนี้แล้วนะฮะเราก็จะไปเตรียมตัวกันดีไหมครับเพื่อนโผใช่แล้วเป็นวันสำคัญของเพื่อนเไหมต้องเต็มที่เพื่อนมดิไปสู้ไปล็อกล็อกล็อกไล็อกพอไปตมาร็ลองกล้องลองกล้องดวยเฉยกล้องนี้ถ่ายเราไม่ได้มาเร็วมาเร็วมานี่ไหนเราเอยเดินมาเห็นหนนี่ยู่เฉยดิเดินมาเดินมา เดิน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 เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดินเดินมาเดินมาเดินมาต่อยต่อยงอนงอนเฮ้ยเดินต่อยเร็วเร็วเดินมาเดินมาโอ๋อที่เราอันนี้รวยเป็นไรเร็วเร็วเร็วไปนี่วันนี้วันนี้ วล้ลอ่ะลมอล่ะเร็วเร็รเร็ววันนี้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 แล้ววันนี้แล้ว นี่ไให้บ้าดูดู ไงล่ะยินแฟนกับเรานะไม่ยินอ่ะไม่รู้อะไรนะแฟนกับเรานะก็เป็นดิ ไดครับแพอเรากเราทำทั้งหมดเพื่อเพื่อของเราเพื่อเขาได้ดิบได้ดีใช่ไหมย่าให้เสียอย่าให้เสียอย่าให้เสียเพื่อเขาได้ดิบได้ดีใช่ไหมใช่ครับใช่ใช่เพื่อนเพื่อนเฮ้ยอย่าให้เสียอย่าให้เสียอย่าให้เสีย